สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยปกติประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก สองสาม สองสาม รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยปกติประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัยถูกหวยฮานอยปกติได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ได้เลยจ้า ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอย VIP สำหรับครั้งนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า